พอติดต่อเขาได้ไหม
ผมติดต่อเขาไม่ได้เลยครับเพราะผมไม่รู้จักเขาอะครับ
แล้วทำไมถึงพี่ติดต่อเขาไม่ได้พี่ยังอยู่เป็นญาติกันอยู่เลย
โอ้แล้วนี่ผมได้เบอร์ผมมาจากไหนอะครับ
ไล่เบอร์มาจากเขาครับเพราะว่าเขาเอาเบอร์ของพี่มาค้ำไปค้ำนะจากทางเราอ่ะ
อุ้ย
บอกว่าคุณเป็นญาติของเขานะติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อคุณคุณจะช่วยชำระหนี้ให้เขา
อ๋อแล้วผมต้องชำระเท่าไหร่อะครับ
คือยอดของเขาตอนนี้อยู่ที่ 8,800 ครับพี่ถ้าพี่ไม่มีหรือถ้าแบบปิดยอดก็คือปิดยอดไปจบเลย 8,800 ถ้าไม่มีก็คือโอนมาผ่อนก็ได้หรือว่าโอนมาขยายเวลาผ่อนก็ได้ครับพี่
อุ้ย เท่าไหร่อะพี่ผมไม่มีอะพี่ตอนเนี้ยมัน
พี่มีเท่าไหร่พี่ตอนนี้
เยอะมากเลยอะพี่ มันตั้ง8,800ผมไปหาที่ไหนอะครับ
พี่มีเท่าไหร่ตอนนี้
ผมมีอยู่500ครับพี่
อะไรนะ
ผมมีอยู่500ครับ
500พี่โอนมาโอน500ก็ได้อยู่พี่
อ๋อคือผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหานายจ้างอะพี่พอดีผมรับจ้างไอเนี่ยก่อสร้างอยู่พี่
ตอนนี้พี่มีเท่าไหร่พี่โอนมาก่อนได้ไหม
คือตอนนี้คือผมจะไปรับอะพี่แล้วผมจะได้ตอนเย็นนะครับเพราะผมต้องไปแบกปูนแล้วเนี่ยพี่